สวัสดีทักทายนะคะนักเรียนที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาสังคมศึกษากับครูบุษราคำนะคะวันนี้คุณครูจะพาไปทำความรู้จักในเรื่องของสถาบันการเมืองการปกครองจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันเลยนะคะ สถาบันการเมืองการปกครองนะคะหมายถึงรูปแบบพฤติกรรมของการกระทำนะคะที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรักษาระเบียบความสงบการร่วมกันตัดสินใจและการบรรลุเป้าหมายของสังคมร่วมกันนั่นเอง มาดูสิ่งที่เกี่ยวข้องนะคะกับเรื่องของการเมืองการปกครองนะคะว่ามีความครอบคลุมในเรื่องใดบ้างนะคะประเด็นที่หนึ่งก็คือเรื่องของผู้ปกครองหรือว่าคนที่มีอำนาจในสังคมนั่นเองประเด็นที่สองก็คือเรื่องของผู้นำประเด็นที่สามคือเรื่องของการเลือกตั้งประเด็นที่สี่คือเรื่องของลัทธินะคะหรือว่าความเชื่อทางการเมืองต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมประเด็นที่ห้าก็คือเรื่องของอุดมการณ์ทางการเมือง และประเด็นที่หกคือการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนนั่นเอง สถาบันการเมืองการปกครองนะคะถือว่าเป็นสถาบันที่ใช้ในการจัดระเบียบให้เกิดความสงบนะคะเป็นการจัดระเบียบสังคมให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยการออกกฎระเบียบต่างๆเพื่อที่จะนำมาใช้บังคับสมาชิกในสังคมนะคะให้ประพฤติปฏิบัติไปในแนวทางที่ถูกต้องและเหมาะสมนั่นเอง กลุ่มสังคมนะคะที่อยู่ในสถาบันการเมืองการปกครองจะประกอบไปด้วยองค์กรต่างๆเช่นรัฐสภา ศาล องค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่น สถาบันการเมืองการปกครองประกอบไปด้วยระเบียบแบบแผนนะคะที่เป็นพฤติกรรมแบบแผนพฤติกรรมที่ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆเพื่อให้บรรลุนะคะซึ่งก็มีความแตกต่าง สถาบันการเมืองการปกครองประกอบด้วยแบบแผนพฤติกรรมที่ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆเพื่อที่จะให้บรรลุผลนะคะซึ่งก็มีความแตกต่างกันไปตามกฎหมายของสังคมเช่นแบบแผนพฤติกรรมในการเลือกตั้งนะคะจะเห็นว่าเราจะมีขั้นตอนนะก่อนที่จะมีการเลือกตั้งต้องอายุเท่าไหร่นะคะมีคุณสมบัติอะไรอย่างไรบ้างนะคะแบบแผนพฤติกรรมในการประชุมรัฐสภานะคะ ซึ่งก็จะมีวาระการประชุมมีระเบียบการประชุมต่างๆนั่นเอง บทบาทสำคัญของสถาบันการเมืองการปกครอง ประการแรกนะคะคือเรื่องของการสร้างกฎเกณฑ์ให้สังคมอยู่อย่างสงบสุขโดยมีการออกกฎเกณฑ์กฎหมายกติกาข้อบังคับมาใช้เป็นบรรทัดฐานเพื่อควบคุมให้สมาชิกปฏิบัติตามให้สังคมเป็นระเบียบและสงบสุขนั่นเอง ประการที่สองนะคะเป็นเรื่องของการดำเนินการเพื่อที่จะสนองความต้องการของสังคมโดยการกำหนดประสานและปฏิบัติตามนโยบายแผนงานหรือว่าโครงการต่างๆเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของสังคมทั้งทางด้านเศรษฐกิจนะคะการบริการสาธารณะและสวัสดิการต่างๆยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของการศึกษา สาธารณสุขการคมนาคม การไฟฟ้า ประการที่สามนะคะเรื่องของการปกป้องคุ้มครองสังคมโดยการปกป้องคุ้มครองและรักษาความปลอดภัยทั้งภายในสังคมและภายนอกสังคมเช่นการป้องกันการเกิดอาชญากรรมหรือว่าการก่อการร้ายข้ามชาตินั่นเอง ประการที่สี่เรื่องของการแก้ไขความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในสังคมโดยการเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทหรือพิพากษาเพื่อตัดสินยุติข้อพิพาทเหล่านั้นยกตัวอย่างเช่นศาลเป็นองค์กรที่วินิจฉัยตัดสินข้อพิพาทของคนในสังคมนะคะในกรณีที่เกิดคดีความต่างๆเกิดขึ้นก็ต้องมีคนกลางในการไกล่เกลี่ยและหาข้อยุติของเรื่องนั้นๆ สถาบันการเมืองการปกครองเป็นแบบแผนพฤติกรรมเกี่ยวกับการรักษาความสงบความเป็นระเบียบของสังคมเกี่ยวข้องกับบุคคลตั้งแต่ ระดับผู้ปกครองไปจนถึงผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครองรวมทั้งการมีส่วนร่วมทางการเมืองการปกครองของสมาชิก และนี่ก็คือเรื่องของสถาบันการเมืองการปกครองเป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนอย่าลืมกลับมาทบทวนอีกรอบนึงเพื่อความเข้าใจที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้สังคมศึกษากับครูบุษราคำก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ